หุ่นละครเล็กเป็นมรดกทางศิลปะการแสดงที่ยังสืบทอดต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ช่วงนานาวาไรตี้วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับคณะสาครหุ่นละครเล็กโจหลุย ผู้ดูแลคือลูกสาวคุณพ่อสาครยังเขียวสด ผู้ก่อตั้งหุ่นละครเล็กโจหลุย ไปพบกับคุณนินทิตวันยังเขียวสดกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน ทิตะวันยางเขียวสด เป็นบุตรสาวคนโตของคุณพ่อ สาครยางเขียวสดหรือโจหลุย คือหุ่นละครเล็กเนี่ยคุณพ่อไม่ได้เกิดความตั้งใจนะคะ เพราะคุณพ่อเนี่ยเป็นช่างเป็นโขน เป็นละครเป็นลิเก แต่ว่าคุณยายหยิบเนี่ยมาหาคุณพ่อ เพราะหุ่นละครเล็กเนี่ย สูญหายไป50 กว่าปีแล้ว แกก็เลยอยากมาให้คุณพ่อเนี่ยได้สานต่อ เพราะไม่มีใครได้ทำได้แล้ว แล้วรู้ว่าคุณพ่อเป็นช่าง ก็เลยเอาหุ่นมายกให้พ่อ สมัยก่อนนี้หุ่นก็เอามา หลายหลายตัวมากเลย แต่ว่าไม่สามารถเชิดได้ เพราะหุ่นนานมาก ก็เปื่อยมั่งอะไรมั่ง ก็เหลือไม่กี่ตัว แต่คุณพ่อเนี่ยเป็นช่างจำกลไกได้ว่าหุ่นใส่กลไกอะไรบ้าง อย่างหนุมานเนี่ย คอก็จะเอียงซ้ายเอียงขวายักหน้าได้ คุณพ่อก็จะมาใส่กลไกใหม่แล้วก็มือเนี่ยชี้นิ้วได้ แต่ว่าของเดิมที่คุณยายหยิบมาให้ คุณพ่อก็เอาไปจำเริญน้ำเพราะสมัยโบราณเนี่ยเขาจะหวง เขาจะไม่ให้ใครรู้เลยว่าหุ่นทำแบบไหน อะไรยังไง แต่ด้วยซึ่งมายุคนี้นะคะ เราก็มีการว่าถ้าเราตายก็ตายตามตัว ก็มาเปิดเผยว่าให้เด็กรุ่นหลังได้ดูว่าหุ่นละครเล็กทำยังไง เชิดยังไง ให้เคลื่อนไหวได้เหมือนคนไหมหุ่นหนึ่งตัว ต่อคน3 คน เพราะฉะนั้นคน3 คน ต้องมีหัวใจดวงเดียวกัน ก็เลยมาเป็นคณะ สาครหุ่นละครเล็กโจหลุย ค่ะ ดิฉันก็ตอนที่อยู่กับคุณพ่อ ก็อยู่ใกล้ชิดกับคุณพ่อ จนคุณพ่อ ได้เสียชีวิตไปแล้ว ก็ต้องสืบทอดจากคุณพ่อ เพื่อจะรักษาศิลปะการแสดงหุ่นละครเล็กนี้ไว้ ดิฉันก็ถ่ายทอดให้กับลูกชายลูกสาว ส่วนน้องเอิญเนี่ย เขาก็จะเชิดหุ่นได้ เขียนหน้าหัวโขนได้ โดยที่ ไม่ค่อยได้สอนเขา แต่เขาอยู่กับตรงนี้ เชิดหุ่นละครเล็กเองโดยที่ฉันไม่ได้สอนเลย เขียนหน้าหัวโขนเขาก็ไม่เคยได้สอนเขาแต่เขาทำได้ ลูกจะช่วยทุกอย่างช่วย เขียนหน้าหุ่นเขียนลายอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยก็ได้เขาเนี่ยแหละค่ะ
นอกจากการสร้างหุ่นละครเล็กแล้ว การนุ่งผ้าของหุ่นมีส่วนสำคัญที่ทำให้ทุกอย่างสมบูรณ์ วันนี้เราจะมีวิธีการนุ่งผ้ามาให้คุณผู้ชมได้ชมกันค่ะ
การแต่งหุ่นละครเล็กนะคะหนึ่งเขาเรียกว่านุ่งหางหง แต่งตัวหุ่นละครเล็กกับแต่งคนนี่คนละอย่างนะคะ แต่งคนนี่ก็ยังง่ายกว่า แต่งหุ่นละครเล็กนี่ยากกว่า เพราะฉะนั้น การจีบหางหงนะคะ ด้านหลัง จะจับจีบขึ้นมา3จีบ แล้วก็กลึง กลึงเสร็จปั๊บ จับหุ่นหันข้าง แล้วก็จับจีบ3จีบด้านข้าง ให้เท่ากัน ให้ดูว่า จีบพอดีไหม ทำทั้งสองข้าง จับจีบทั้งสองข้างในตัวหุ่น แล้วก็ม้วนม้วนเป็นหางหง คือต้องค่อยๆม้วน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 ไป พอม้วนจนสุดผ้าปั๊บ เราก็มาตลบกลับไปข้างหลัง ตลบไปทีละข้างนะคะ สองข้าง สองข้างแล้วก็มาเหน็บเอาไว้ข้างหลัง แล้วก็กลึงอีกทีหนึ่ง แล้วทีนี้เราก็จะมาใส่ รัดสะเอว ห้อยข้าง แล้วก็กลึง เข้าหากัน แล้วก็มีหางหงก็เราก็สอดหางหงเข้าไปแล้วก็เย็บติดเข้าไปเลย นี่คือการแต่งตัวหุ่นละครเล็ก ทางเรารับงานแสดงทั่วไปได้หมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานมงคล งานบวงสรวง งานแต่งงาน งานศพ อะไรก็แล้วแต่ทุกงานน่ะหุ่นละครเล็กสามารถเล่นได้หมด เพราะเรามีการแสดงหลายโชว์ มีโชว์ชุดใหญ่ชุดเล็ก สามารถเลือกโชว์ได้ว่าทางเจ้าภาพต้องการการแสดงแบบไหน เราเล่นได้ทุกงานค่ะก็อยากจะบอกกับ คนรุ่นใหม่ หรือ ผู้หลักผู้ใหญ่ ที่ อยู่วงการศิลปะวัฒนธรรมนะคะ อยากให้มาสนับสนุนการแสดงหุ่นละครเล็ก เพื่อที่ไม่ให้สูญหาย ถ้าเรามีพวกท่านสนับสนุนเรา เราก็มีกำลังใจที่จะ สานต่อ แล้วก็ต่อลมหายใจหุ่นละครเล็กของเรา ให้อยู่คู่ประเทศชาติต่อไปค่ะ
อีกหนึ่งเสน่ห์ของหุ่นละครเล็กคือผู้เชิด ที่เป็นผู้ปิดทองหลังพระ ที่ทำให้หุ่นนั้นดูมีชีวิตชีวา พวกเราร่วมกันอนุรักษ์และรักษาความสวยงามนี้ไว้ให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลานสืบไป สนใจติดต่อการแสดงได้ที่ 06 2959 5562 สาครหุ่นละครเล็กโจหลุย พร้อมมอบความน่ารักสดใสให้กับแขกผู้มาเยือนทุกท่านค่ะ